ล้นเลยล้นเลย
สดเลย
ลุย ความรักก็เหมือนกับของใหม่
ไงต่อ กำลังรอฟัง คิดไม่ทันใช่ไหม
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องบิเล่เอิร์นเน่
สวัสดีค่ะ เอิร์นเน่ channel คือวันนี้เราจะมาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิจะมาทำอะไรล่ะ
คือวันนี้เราจะมา กินกันอีกแล้วนะทุกคน
กินอีกแล้วโอ้โห
ใช่
กินจนอ้วนแล้วเนี่ย
เฮ้ย อย่าพูดแบบนั้น
ไปแล้วจะทำอะไรล่ะจะทำอะไรดีกว่าก็ไม่รู้เลยนะ
เราไปย่างกุ้งกันเลยไหม
ย่างกุ้งเฉยๆนี่เขาเรียกย่างกุ้งเหรอ
ไม่ใช่ เขาเรียกว่ากุ้งย่างเนย
อันนี้คือไม่ได้นะใส่ไว้เฉยๆกลัวมันไหม้นะทุกคน เริ่มยังไงเริ่มเลย
เรามาใส่กุ้งเลยไหมพี่เอากุ้งมา
เอากุ้งเลยนะใส่กุ้งเลยนะ
ใช่
ใส่ไป
โอ้โห
อุ้ยเทไปเลยเทไปเลยนะ
เทได้เทได้ระวัง
น้ำไปรวมๆกันยังไงต่อฮะยังไงต่อยังไงต่อ
ที่จริงมันต้องเอาไอ้นี่ดิให้กุ้งมันแบบเป็นวงกลมแล้วเราจะใส่เนยกัน
ฮะ เอาเลย
อ่ะช่วยเขี่ยให้หน่อยนะอ่ะเขี่ยหน่อย
มันเอาเยอะๆเลย
พอแล้วอ่ะอีกหน่อยอีกหน่อยเอาตรงอื่นมั่งก็ได้อ่ะ
<laughs> ไม่เนยมันช่วยในเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้หวานมันกลมกล่อมเปล่าเปล่าเค็ม
โอ้โอ้โอ้ อุ้ยอุ้ย
<laughs>
ผมหิวแล้วอ่ะหิวแล้วนะ
หิวจนต้องปรับไฟทุกคน
ผมอดข้าว12 ชั่วโมงเพื่อจะมากินอันนี้เลยนะ
ใช่หรือเปล่าถึงหรือเปล่า
เอา จริงโอ้โหดูทุกคนแบบ
โหน่ากินมากแล้วแบบกุ้งตัวใหญ่มากเลยอะทุกคน มาเอา ไข่มา
อ่ะ
ไม่เอาให้มันอยู่ตรงกลางดิกระจายกุ้งก่อน
อันนี้นะ
เอาไข่วางตรงนี้เลยตรงนี้ไข่วางตรงนี้ ไม่ใช่
อ้าว
ตอกไข่
อ๋อต่อไข่
ตอกไข่
นี่นะครับทุกคน
อย่าให้ไข่แตกนะ นั่นไง เอ้เขาจะทำแบบให้มันแบบดูน่ากินดูเองทำนี่
<laughs> ก็มันแตกไปแล้วให้ทำยังไงล่ะ
โอ้ยไม่น่ากินเลยเอาชีสมา มาเดี๋ยวเขาโรยเองดีกว่า
อ่ะ
เดี๋ยวทุกคน
โอ้ยมันท่วมแล้วอ่ะมันท่วมแล้วอ่ะ
นี่คือชีส เรามาใส่ชีสกันเลยเดี๋ยวโอ้โห
แต่แม่กุ้งรวมกันแล้วก็ใส่อ่ะ
ก็เดี๋ยวดิเพิ่งใส่ไข่ไปเอง
นี่สูตรไหนเนี่ย
สูตรเขานั่นแหละ
สูตร
อันนี้คือเราเพิ่งเคยทำกินกันครั้งแรกนะทุกคน
ว่าแล้ว
<laughs> ไม่ต้องแปลกว่าทำไมไม่ถนัด
ว่าแล้วเพิ่งทำกินใช่ไหม
ใช่ใช่
ว่าแล้วไม่น่ากินเลย <laughs> อะไรนะ
เอาข้าวโพดมาเลย
ข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพด
สุกถูกสุขลักษณะมากเลยอ่ะ
<laughs>
กลิ่นหอมมาก
ใช่โอ้ น้ำจิ้ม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 อยู่ไหน
โหทุกคน
โอ้ อยากตัวสูงกว่านี้อ่ะ
ขออยากใส่ชีสเพิ่มได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้เอาเลย เอ้
นี่ใส่เยอะๆไปเลย
ย อุ้ย
ดีนะหลบทัน
โอ้ดูชีสดิ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ต้อง
ยัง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 
กดไลค์ก่อนกดอย่างเดียวก่อน
กดไลค์ก่อนแล้วค่อยดู
ใช่แล้วก็จะเห็นเรากินเนาะ
ใช่
มันจะเป็นยังไงอะกินสดๆกินแบบดิบๆสดๆก่อนไม่ได้หรอแบบไม่มีน้ำจิ้มอะไรเงี้ย
อืม
อร่อย คนแบบ
อืม
ดูดิดูดิ
ลองอันนี้อร่อย
โอ้ยดูมันโอ้โห
ทุกคนดูชีสดิ อือหือลองอันนี้ลองอันนี้ลองอันนี้
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ทุกคนแบบทุกคนต้องลองดูนะ ลองทำดูนะ ทุกคน มันยืดอ่ะมันต้องใส่ช้อนไหม
อร่อยมากทุกคนอร่อยมาก
ผมขอใส่ช้อนนะ
ขอข้าวโพดหน่อยอีกหน่อยได้ไหม
คืออันนี้แบบน้ำจิ้มแบบมันแซ่บมากทุกคน
ใช่บอกน้ำจิ้มนี้มันแซ่บ
นี่ ขอกินเล่นนะครับทุกคน
ชีส เชื่อแล้วว่ายืด ข้าวโพดหวานมากเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
อันนี้ก็ไข่ขอมั่งขอมั่ง
โอ้ยไม่กล้าจับ โอ้ไฟเริ่มมาแล้วทุกคนเดือดปุ๊บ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 เลยอะ
ชีสเยอะมากเลยอ่ะ เป็นไง
อยากจะบอกว่าถ้าไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย
ใช่ ครับบ้องครับบ้องครับบ้องอาบะอาบะ
ไม่เอา
เร็ว
เอาก็ได้เอาของแบบตักน้ำจิ้มเยอะๆนะ นี่น้ำจิ้มล้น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 
ได้ เอาอันนี้ก่อนไหมแล้วค่อยใส่น้ำจิ้มทีหลัง อ่ะร้อนนะเป่าก่อน เขาบอกว่าร้อน น้ำจิ้มเลยแบบ ซดแบบเนี้ย
ทรมานมากทุกคน
ทำไม
แต่
โอ้ ทุกคนก็ดูเอานะว่ามันอร่อยแค่ไหนอะ
ขอน้ำจิ้มนี้แล้วกันน้ำจิ้มนี้แสบ
ทำไม แต่อร่อยนะ
ทรมาน งั้นผมจะเอาช้อนตักเลยนะโอ้โห นี่มีแต่ชีสกับข้าวโพดกับไข่ทั้งนั้นนะนั้นกุ้งหนึ่งตัว ล้นเลยล้นล้นเลย
อันนี้อร่อยกว่า ซดเลย
ลุย ว้าวโอ้โห
ทุกคนดูชีสดิ หอมอยากจะพูด
อร่อยมาก
คลิปนี้เรามาเป็นพันธมิตรกันเนาะ คือเราไม่กินแข่งกัน คลิปนี้เป็นพันธมิตร1วัน
อร่อยมากทุกคนแบบ อยากกินอย่างนี้แบบเป็นแบบ
ขึ้นสวรรค์เลยอะ
เยอะ ไม่
ไหนอะ
อยากกินเยอะ
เนี่ย พลิกหน่อยพลิกหน่อยมันจะเริ่มไหม้แล้ว อุ้ยอันนี้เริ่มไหม้แล้วเริ่มไหม้แล้ว โอ้ทุกคนอันนี้ไหม้เลยนะทุกคนดูดิ คืออันนี้ไหม้เลยนะ
กินเองกินไหม
ไม่เอาไม่เอา
งั้นขอกิน
มันจะอร่อยเหรอ
เราจะมารีวิวให้ได้ฟังว่ามันจะกรอบแค่ไหน นี่นะ
กรอบในสูตรไม่ โอ้โห ลงทุนอะ
เหม็นความกรอบเลย มันก็ไม่ได้หอมความกรอบนะ นะ
แต่เราอะของความรัก
จิ้ม
ทุกคนดูกุ้งคนดูกุ้งคนดูกุ้งดูกุ้งสิดูเนื้อมันสิ โอ้
เราบอกว่า ชีสไข่ เนยกุ้งข้าวโพด
ข้าวโพด
กลมกล่อมมาก
ทุกคนถ้าใครอยากให้เราทำคลิปแบบเนี้ยคอมเมนต์มาเลยนะ แค่นั้นแหละ ทุกคน ทุกคนทุกคนเนื้อคือเนื้อเด้งๆเลยอ่ะดูดิ ว้าว ไปเลย อร่อยอร่อย ทุกคนดูเนื้อเด้งมากเลยดูดิ
ร้อน
ทุกคน
เอ๊ะแอบไม่นะ
ไม่แอบมันเริ่มไหม้แล้วนะ ดูชีส ดูชีส อร่อยอ่ะ ต้องลองอันนี้ไม่ไหม้มากต้องเด็ดแน่เลย นี่ไม่ไหม้มาก
มันกำลังพอดีเลยอ่ะ
เอาไหม
ไม่เอา
ชอบกินของเกรียมๆใช่ไหม
น้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้มนี้แบบมันแซ่บมากอ่ะ
น้ำจิ้มนี้เหมาะกับหมูกระทะมากกว่าเพราะมันแซ่บมาก
แต่เราเอามาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกอะไรไม่รู้ไม่ต้องเรียกแล้ว ร้อนอ่ะ เรากินจากเตาอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ อร่อยมากบอกเลย ใครที่อยากทำอ่ะคือทำตามเราได้เลยนะวัตถุดิบก็มีแค่นี้
วัตถุดิบ อร่อยมาก
ใช่อร่อยมาก
โหแบบกุ้งมันตัวใหญ่มากอ่ะทุกคนแล้วมันอิ่มอ่ะ
บ้าไปกินที่มันไหม้สิ
ฮะ
อย่าไปกินที่มันไหม้สิ
ความรักก็เหมือนกับของใหม่
ไงต่อ กำลังรอฟัง <laughs> คิดไม่ทันใช่ไหมคิดไม่ทัน
ไม่คงจอง
แหมกะว่าเกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว ชอบกินข้าวโพดอร่อย
ความรักก็เหมือนกับของไหม้ ถ้าเราไม่ใส่ใจ
ไงต่อ
เดี๋ยวค่อยคิดทีหลัง
<laughs> เอาทีละบทใช่ไหม
อาทิตย์ละบท
ร้อนไหม ขอบ้างขอบ้างขอบ้างทุกคนแล้วดูดิคือชีสอะแล้วมันแบบมันติดข้าวโพดด้วยอะอุ้ย ชอบทำคอนเทนต์กินจังเลยแต่ ทุกคน <laughs> ไม่มีงบ
ไม่มีเงิน เนี่ยกุ้งตัวสุดท้ายนะทุกคน
อือหือสดสดสดไหมสดไหมสดไหมสักหน่อยสักหน่อย สดเยอะจะแสบ โอเคนะคะ
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็อร่อยมากอร่อยที่สุดอร่อยมากเลยว่าหัวแบบได้กินกุ้งตัวใหญ่เนยแบบเนยแบบ
เดี๋ยวก็อิ่มมากเลยอิ่มมากเลยกุ้งตัวใหญ่มากเลยทุกคน
โอ้ทั้งไข่ทั้งชีสโอ้โหทั้งเกลือโอ้โห
ชีสแบบยืดๆเลยทุกคนเนยแบบนุ่มละมุนหอมมาก
โอ้โหอร่อยมากเลยอ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมก
ไลค์กดแชร์กด
ด
subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ก็เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆกันต่อด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
ลาก่อน
เวลาอิ่มมากเลยแล้วก็จะไปนอนแล้วจะไปแล้วก็จะไปแล้วก็ไปแล้วบ๊ายบาย
พอแล้ว บ๊าย บา ย